ออกโรงอีกครั้งครับสำหรับพลเอกชวลิตยงใจยุทธหรือบิ๊กจิ๋วหลังจากที่เงียบหายไปนานเมื่อได้ลาออกจากพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะหยุดบทบาททางการเมืองครั้งนี้ออกมาขานรับแนวทางของกรรมาธิการปรองดองนั่นก็คือการยกเลิกคตสมิหนำซ้ำยังเสนอออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเพื่อที่จะได้นำทุกฝ่ายกลับมาสู่สภาวะสันติต่อกันและก็ที่สำคัญเลยครับก็คือการอ้างนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม ที่ตัวเองเคยมีส่วนร่วมกับพลเอกเปรมในการทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยมาแล้วเวลามันเนิ่นนานพลเอกชวลิตอาจจะยังไม่ได้ศึกษาหรือลงในรายละเอียดนักว่าสถานการณ์ความขัดแย้งในบ้านเมืองปัจจุบันมันไม่ได้เป็นเรื่องอุดมการณ์ของคนสองแนวทางแต่มันเป็นเรื่องความขัดแย้งบนผลประโยชน์ของทักษิณชินวัตรและประเด็นปัญหาอันเป็นประเด็นสำคัญก็คือการทุจริตคอร์รัปชันของทักษิณและกระบวนการที่ศาลได้ตัดสินไปแล้วถ้าจะมาเลิกกันอย่างนี้ต่อไปผู้นำประเทศนี้ใครจะทุจริตคอร์รัปชันและเอาเงินมาปลุกระดมให้ผู้คนต่อต้านบีบบังคับสังคมให้เดินไปอย่างนั้นหรือครับท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมรายงาน